อีซูซุ All New นะครับสวัสดีครับ อยู่ช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมอีกแล้วนะครับ นานๆถ่ายทีนึงก็ All New นะครับ หัวเดียวยูโรสาม กองอยู่ข้างบนเนี่ยนะปี สองพันสิบสอง นะครับ กับ อาการน้ำหายนะครับ น้ำหายน้ำไม่ดันนะครับ น้ำไม่ดันออก แต่น้ำหาย หายไปไหนนี่ครับ มันเข้านี่เลย ถอดมาหมดแล้ว อี จี อาร์ ไม่รั่วนะไอกระป๋องตัวนี้ไม่รั่วนะครับ แต่เมื่อวานถอดให้ลูกค้าดูก็คือว่า มีน้ำเกาะที่ ที่ท่ออินเตอร์บนปีกผีเสื้อ เนี่ยมันเนี่ยไอท่อนี้นะครับ ท่อพลาสติก น้ำเกาะอยู่ที่ท่ออินเตอร์นะเดี๋ยวพาไปดู ไม่รู้ว่ายังมีอยู่หรือเปล่านะ เมื่อวานถอดให้ลูกค้าดูนะครับ บอกไม่ต้องดูอะไรนะบอก ถอดมาเนี่ยถ้าเพราะน้ำมันจะเบาไงน้ำเวลามันร้อนๆมันระเหยใช่ไหมนี่ครับ มันมาเกาะอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยมันมาเกาะอยู่ตรงร่องเนี่ยครับ น้ำเป็นกองเลย เมื่อวานนะครับ ก็วันนี้เรามาจอดแต่เช้า มาจอดนี่ ผมยังไม่ตื่นเลย มาจอดตอนไหนไม่รู้หลับลึก <laughs> นะครับ อ่ะแต่ทีนี้รื้อดูแล้วนะครับ เอ่อ อี จี อาร์ เนี่ยมันมีคราบคราบน้ำ นี่ อ่าตัวใต้มอเตอร์ อี จี อาร์ นะครับ เอ้ยตรงท่อ ไอ ดี เนี่ย นี่ ใต้ท่อ ไอ ดี เนี่ยมันเป็นน้ำนะเนี่ยเนี่ยเป็นคราบเขียวๆเนี่ยคือน้ำนะครับ เนี่ยน้ำนะครับ แล้วก็ล้วงเข้าไปข้างในเปียกเปียกแต่มันไม่ใช่น้ำมันนะ เพราะว่าเรามาขยี้ขยี้เนี่ยมันแห้งนะครับ แล้วก็ ล่าสุดก็คือส่องเข้าไปนะครับ สูบสองปกติอันนี้คือสูบสาม นี่คือสูบสามนะครับ ผิวก็บอกสูบเห็นเลย นะครับ เป็นสนิม นะครับ แล้วก็ วาล์ว อันนี้หงายท้อง อันนี้หงายหงายกล้องขึ้นนะวาล์ว แต่ผมจะทำยังไงให้ให้เอา ให้ดูได้ เดี๋ยวผมจะหมุนดูนะครับ มันหมุนยาก อ่ะอย่างนี้ดีกว่าเออนี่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 นะครับ นี่เห็นน้ำไหม นี่ครับ ที่วาล์วนะครับ นี่สองหยด นะครับ โอกาสฝาแตกเยอะเลยนะครับ ถ้าออกตรงวาล์วแบบนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยครับ เดี๋ยวมันจะซูมก็ลำบากเดี๋ยวมันเคลื่อนอีก เนี่ยน้ำนะครับ นี่คือหยดน้ำนะครับ เกาะคือ อันนี้วาล์วนะครับวาล์วอันนี้คือกล้องกระดูกนี่มันจะอันนี้คือสายของกล้องนะเห็นไหมเนี่ยแกนนะ แล้วก็ มัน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 ปรับองศาได้ ตอนทิ่มลงไปมันทิ่มอย่างนี้ไหมพอเราปรับองศากล้องก็ให้มันหงายขึ้นมานะครับ ให้มันหงายขึ้นมาชี้ เพราะว่าวาล์วมันอยู่ด้านบนนะครับ อันนี้ก็คือเจอแล้ว ถ้าส่องกล้องลงไปเนี่ยเห็นมันจะเห็นเป็นกระบอกสูบเป็นคราบสนิมเลยนะ เนี่ยครับ กระบอกสูบนะ อ่าแล้วก็หงายขึ้นมาหงายขึ้นมาก็จะเจอน้ำเลยนะครับนี่สูบสูบที่สามนะครับ สูบที่สามฝั่งเอ่อน่าจะเป็น ไอ ดี นี่แหละนะครับสองอันนะครับ เพราะว่าหยาดเยิ้มนี่ย้อยเลยนะครับ หยด เดี๋ยวผมจะเอาตัวอัดน้ำมาตรงนี้เพราะว่าระบบน้ำผมยังไม่ได้ถอดนะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอสักแป๊บนึงนะครับ ใช้ตัวนี้อัดนะครับ นี่ อัดไปที่ฝาหม้อน้ำนะครับ แล้วก็มาดู อ่ะนี่เห็นไหมเนี่ยครับนี่มันก็จะดูยากๆหน่อย จะหมุนดูมั้งหมุนได้เปล่าเว้ยมันหมุนหนีไปนี่เนี่ยครับ เดี๋ยวสักแป๊บมันจะหยดเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะหยดแล้วเนี่ยครับเนี่ยนะเนี่ยเริ่มสะสมเรื่อยๆนะครับ เริ่มสะสมเรื่อยๆอืมอันนี้ตรงหัวลูกสูบนะครับนี่หัวลูกสูบเนี่ยเนี่ยน้ำนะครับ น้ำมันหยดลงมาจากข้างบนนะรู้เรื่อง ฝาก็หมื่นกว่าบาท <laughs> เรียบร้อยครับนี่แค่สูบสามก็พอแล้ว ไม่ต้องดูเยอะยังไงก็ได้รื้ออยู่ดีขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ว่าไงลุง
ฮะ
ลุงเนี่ยเนี่ยฝาแตกอะทำไงอะเออ
ก็แตกก็แตกไปน้ำก็ไหลนิดนี่เลย
<laughs> อ่ะโอเคครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ